สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาลง rank เทพสงครามนะผม น้องๆหลายคนถามมาว่าพี่อยู่ rank ระดับไหนพี่ก็อยู่เทพสงครามสิครับน้องๆจริงๆพี่ก็เนี่ยเป็นคนลาวอยู่ฝั่งลาวนะครับผมแล้วพี่ก็ลง rank นะมีน้องๆคนหนึ่งก็ทักมาว่า FC จากฝั่งลาวนะครับผมจริงๆพี่ก็เป็นคนลาวเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าเราลงแรงรอบนี้เราจะไปเจอใครบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปตรงเทพสงครามให้ดูเลยนะ เนี่ยครับตอนนี้พี่มีอยู่4ดาวนะครับผมเพราะว่าเมื่อก่อนพี่ก็ขึ้นไปถึง25แล้วแต่ว่าพี่ก็ลงมาเพราะว่ามันอัปเดตระบบใหม่ใช่ไหมมันก็ลงมาที่ Epic ใช่ไหมแล้วพี่ก็ดันขึ้นมาตำนานแล้วก็มาถึงเทพสงครามครับผมแล้วก็ตอนขึ้นเทพนี่เราก็จะได้ประมาณ9ดาว8ดาวใช่ไหมตอนนี้ลงมาเหลือ4ดาวผมอาจจะไม่โหดนะโอเคมาเข้ากันครับผม วันนี้จะลงเดี่ยวนะ จะลงเดี่ยวแล้วผมลงคนเดียวนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันว่าเราจะเจอทีมยังไงบ้างแต่วันรอบนี้พี่ว่าพี่จะเล่นแทงให้ดูนะครับผมพี่จะเล่นแทงตัวตึงให้ดูเดี๋ยวพี่จะเล่นไทเกียวนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเล่นไทเกียวให้ดูนะว่าไทเกียวเล่นยังไงนะเดี๋ยวพี่เอาโทรศัพท์ขึ้นมาให้ดูกัน นะครับผม ตอนนี้พี่ก็เดี๋ยวกำลังเข้าอยู่ รอจับคู่นะครับผมตอนนี้คือ ใครที่ เข้ามาดูก็กดติดตามกด Subscribe พี่ได้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย ไปครับผมพี่ลงแล้วครับผม พี่ลงแล้วเดี๋ยวขอเปิดเสียงนิดหน่อย เปิดเสียงเพลง เสียงอะไรนี้ โอเคครับผม ตอนนี้เราได้อยู่แถวที่5นะเดี๋ยวเราได้แบนครับผม เพื่อนเราก็จากฝั่งลาวหมดเลยนะ4คนแต่ว่าธงชาติของพี่อะพี่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นธงลาวไงพี่เปลี่ยนเป็นธงสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ไม่เป็นไรครับผม แต่ก็ลงดันกันได้ก็สวัสดีไม่ว่าจะเป็นทางน้องๆ FC หรือว่าฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยครับผมก็เข้ามาดูกันได้นะครับผม ตอนนี้ก็งานทางฝั่งลาวก็งาน e-sport ก็มีเยอะแยะนะครับผมตอนนี้คือลงแบบจัดแข่ง Mobile Legends นี่คือแบบ มีแต่ โหดๆเทพๆทั้งนั้นนะครับผม ตอนนี้เขาแบนไปก็คือแบนอัลฟาแล้วก็มาทิสแล้วก็แบนวาเรียตอนนี้พี่แบนนะผมพี่จะแบนไอ้นี่ครับ โอ้ทีมเราแบนนาน่า โอ้เหลือตัวค่าทั้งหมดอะเดี๋ยวพี่ขอแบนเซเบอร์ดีกว่า เดี๋ยวพี่แบนยีนดีกว่าแบนยีนให้ทีมดีกว่า เพราะว่าพี่น่าจะไม่เล่นตัวฟาร์มนะ พี่น่าจะไม่เล่นตัวฟาร์มขอแบนยีนไปก่อน แล้วรอเขาแบนทีนี้ยังเหลือตัวที่โหดรอดมาก็คือเหลืออัดดัตนะผมอัดดัตแล้วก็เซเบอร์ครับผม ถ้าเกิดได้เซเบอร์นี่ก็โหดเหมือนกันนะพี่ก็ต่อฟาร์มเซเบอร์คนหนึ่งเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจอรอว่าเขาแบนใครแต่ว่าพี่จะแทงให้ทีมไง เดี๋ยวพี่จะเล่นไทเกียวให้ทีม รอดูว่าทีมเราจะเลือกใครขึ้นมาครับผม ใครเข้ามาก็อย่าลืมทักทายกันได้ครับผมสวัสดีกันได้
The enemy is
เอาได้เซเบอร์ครับผมทีมเราได้เซเบอร์ขึ้นมาก็ เนี่ยครับถือว่าตัวโหดตัวฟาร์มตัวนี้ ถ้าเกิดมีเซเบอร์ก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ชนะนะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวพี่ยืนแทงแบบเท่ๆให้ทีมน่าจะไหวอยู่เขาเลือกเป็นโรเจอร์แล้วก็จูโร่งนะครับผมตอนนี้ทีมเราตามด้วยอัดดัดครับผมนักสู้บอกเลยว่าเกมนี้มีทั้งนักฆ่าและนักสู้ก็คืออย่างโหดตามด้วยตัวยิงคือฮานาบิครับผมโอ้โหเกมนี้ เราน่าจะกินแล้วครับผมเราน่าจะชนะแน่ เนี่ยครับตอนนี้ก็คือพี่กำลังเล่นแบบสดๆให้ดูเลยนะครับผมน้องๆที่พี่ลงคลิปไปก่อนหน้าคือเป็นการรีวิวนะครับผมก็คือพี่เล่นเสร็จแล้วก็อัดเทปมา replay แล้วก็รีวิวให้ดูนะแต่ตอนนี้คือพี่ลงจริงๆครับผมก็คือเป็นการเล่นสดให้ดูเลย ทางฝั่งเขาได้มาเป็นฮายาบุสะครับผมตอนนี้เขากำลังว่าจะเลือกเอาฮายาบุสะหรือเปล่า บอกเลยถ้าเกิดเขาได้ฮายานี่ก็ไหวอยู่นะครับผมไหวอยู่เดี๋ยวพี่ ไทเกียวเสียบไส้ให้ครับผม
Sniper ready. Give me a target.
ตัวนี้คือพี่ได้เป็นนะครับผมไทเกียวก็ยังโหดครับผมตัวทรงอันดับหนึ่งครับ เขาเปลี่ยนครับผมเขาจะเอา
I'm born with talent.
Please pick a hero.
กินนีเวียครับผมเขาเอาเลือกกินนีเวียกับเลสลี่ครับผม โอเคเดี๋ยวพี่เอาไทเกียวไปเลยครับผม
Time and tide wait for no man,
มาพี่จะยืนแทงให้ทีม
The enemy is
ตัวยิงเราคือเบียร์ทิสครับผมแล้ว
nor girl.
mage เราก็เนี่ยซางเออครับ น่าจะไหวครับผมน่าจะไหวเกมนี้เพราะแทงพี่โหดไง แทงพี่อย่างตึงอ่ะ โอ้แต่เจออาไคนี่ก็นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าอาไคเขาจะไอ้นี่ไง เขาจะปั่นเราออกไงเขาจะปั่นเราออกไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องลองดูว่ามันเป็นยังไงแต่รูปเกมเราน่าจะไหวนะครับผมเพราะว่าเรามีตัวโหดอยู่ 2-3 ตัว นะครับผมพี่ก็ตึงด้วยไง ไอเรามันก็เท่ซะด้วยไอเรามันก็ตึงซะด้วยไง นะครับผมไปแล้ว เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมของที่ออกของไทเกียวนี่ก็ของสายแทงนะครับผมตอนนี้คือ emblem ที่เราออกคือเป็น emblem tank หมดเลยนะครับผมจะเป็นก็คือพลังพังพรูยึดมั่นแล้วก็กระหน่ำไม่ยั้งครับผม อาจจะพูดไทยไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะครับผมอย่าว่ากันนะครับผมเพราะว่าพี่ก็เป็นคนฝั่งลาวไงครับผม ฝากติดตามนะครับผม ตอนนี้คือสายฝั่งลาวสาย stream เกมก็คือมีเยอะแยะมากมายเลยครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามาอยู่ในสาย gaming ตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมเราจะลุยได้จบภายในกี่นาทีนะครับผม มารอลุ้นด้วยกันเกมนี้ก็ ดูเดือดเผือดพล่านนะครับผม แต่ว่า mage กับยิงเรายังไม่ถึงระดับ โปรไงครับผม แต่เรา3ตัวโปรของเขาคือมี2ตัวโปรครับผม แต่ก็วันกินยีเวียกับจูลงนะครับผม ตอนนี้เขาให้โรเจอร์ฟาร์มครับผม ทีมเขาคือโรเจอร์ฟาร์ม มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหวแค่ไหนครับผม มา อันดับแรกนี่ถ้าเกิดเราจะไป กวนก็คือไป กวนฝั่งฟาร์มเขานี่ก็ได้อยู่นะแต่ว่า หลังจากที่ไอ้นี่ไงเขาปรับปรุง ตัวไทเกียวแล้วก็ระบบ เนี่ยอัปเดตระบบใหม่ใช่ไหมมันจะทำให้เวลาเราไปดันคลิปตรงที่เขาฟาร์มออกมามันออกไม่ไกลจากวงไงมันก็เลยจะทำให้ มันแบบ มันเลือดมันไม่ไอ้นี่ไงเลือดมันยังไม่เติมไงมันก็เลยแบบเราไปกวนก็เสียเวลาเปล่าไงครับพี่ก็เลยเลือกไม่ไปดีกว่า เพราะว่าเราตำมันออกไปแบบเราดันออกไปมันได้ไม่ไกลไงฟาดไปหนึ่งดอก แต่ถ้าเป็นไอ้นี่นะ อะไรนะฟังโก้ใช่ไหมฟังโก้มันจะดึงไงมันดึงออกไกลตอนนี้คือเบียร์ชีสเราไม่มาครับผมเบียร์ชีสเราสงสัยเบอร์ไปแล้ว เราเจอกับเลสลี่1-1ครับผมโดนยิงฟรีเลยเรา ทำไงได้อะก็ทีมเราไม่มาไงโดนอีกดอกครับผม ไม่เป็นไรยิงเข้าไปก่อน โดนเดี๋ยวโดนเลสลี่ว่าไงโอ้โหว่าไงว่าไงพวกว่าไงพวกว่าไงพวกเอาเหรอเอาเหรออยากเอาอาจารย์เอาอาจารย์ เอาเหรอเอาเหรอ เอาเหรออ๋อโดนยิงฟรีโดนยิงฟรี เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ เดี๋ยวเธอเลสลี่จะเอาเลสลี่หรือเอา เราก็ห้าวซะด้วยไงเลสลี่เราก็ห้าวซะด้วยไงเอาไหมเอาไหมเอาไหม นะโดนไปอีกดอกโดนไปอีกดอก เอาเหรอเลสลี่ ต้องกลับแล้วมั้งเรา เดี๋ยวโดนเลสลี่ใส่ เดี๋ยวโดนเลสลี่ใส่ขอกลับดีกว่าเติมเลือดก่อนแป๊บนึง นี่ครับวิธีการเล่นไทเกียวก็คือ นะเดี๋ยวดูของที่ออกนะครับผมเราจะมีไอ้นี่ ตรงไหนวะ เดี๋ยวตรงนี้ เนี่ยครับผมเราจะออกเป็น เนี่ยรองเท้านักรบครับผมอันดับแรกได้มาแล้วรองเท้านักรบ เดี๋ยวยิงเราจะตายไหมเนี่ยเจออาไคมานะครับผม ของที่เราจะออกประมาณนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมที่พี่ขึ้นให้ดู ไปครับผม น้องๆออกของแบบไหนหรือว่าออกต่างจากพี่ก็แนะนำบอกได้นะครับผม วิธีเล่นไทเกียวก็คือเราจะเล่นนี้ครับผมก็คือ flicker ครับผมก็คือสั่นไหวนั่นแหละเราจะสั่นไหวเข้าไปแล้วก็ดันเขาออกมานะครับผมหรือว่าสั่นไหวเข้าไปแล้วก็ใช้ skill 3ได้เลยครับผม หลังจาก skill 3แล้วเราก็จะ skill 2ดันเขาออกมานี่ครับผมถ้าเกิดเราอยู่ด้านหลังคือเราสามารถดันเขาออกมาได้เลยไง แต่ถ้าเกิดเขาจะจัดการเพื่อนเราเราก็ดันออกไปครับผมง่ายๆครับผมวิธีการเล่นของไทเกียวไม่ยาก ตอนนี้คือเลือดเราก็ลงมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราโดนยิงฟรีด้วยไง เรื่องของเรื่องเราโดนยิงฟรีด้วยไงโอ้โหอีกดอกแล้วผม กลัวตายขอกลับบ้านก่อนนะ
Slain the turtle.
โอ้จูล่งตอนนี้คือค่าอย่างมากจูล่งเก็บเรียบผมตอนนี้ ทำยังไงไปตายให้จูล่งจนหมดนะโอ้จูล่งคือไล่เก็บอย่างโหดนะ เราต้องไปช่วยตรงนี้หรือเปล่า โอ้ยืนเลนไม่ได้เลยทีมเรา อะไรโดนจูล่งเหรอ ทำไมจูล่งทำแบบนี้ โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จูล่งงัดเราเข้าป้อมมาผม เมื่อกี้เราจะใช้ skill 3ใส่นะ ว่าจะให้ mage เรายิงไง ไม่เป็นไรครับผมตายไปแล้ว ดูท่าเกมนี้จูล่งน่าจะโหดครับผมเซเวอร์เรา ตายไป2อ่ะไม่รู้ว่าเซเวอร์เราไหวหรือเปล่านะ ถ้าฟาร์มเราไม่โหดหรือฟาร์มเรา เล่นไม่เป็นเนี่ยคือแบบเราก็มีโอกาสที่จะแพ้นะแต่ถ้าเกิดพี่จับเซเบอร์เมื่อไหร่นี่พี่ไม่ตายเลยนะผม นั่นไงเซเบอร์เข้าไม่เป็นด้วย ให้เขาโดดหนีได้ให้พี่เข้าไปก่อน มาให้เพื่อนเราเก็บดีกว่า เราได้ซะงั้น เห็นไหม เนี่ยคือวิธีการเล่นของไดเคียวคือแบบ มันโหดอ่ะมันตึงไง skill ก็คือ 2-3 นี่แบบเก็บเรียบอ่ะ ต้องไปดันช่วยแล้วเพราะว่าไอ้นี่มันมาไงไอ้จูล่งนี่ไง จูล่งมันคือตัวปัญหาหลักถ้าเกิดมันเกิดนะบอกเลย เราต้องให้เพื่อนเรามาเก็บมันอ่ะเราต้องรวมตัวกันเก็บมันให้ได้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวรอก่อนรอสวนมันก่อน เดี๋ยวรอสวนมันก่อนมันน่าจะออกมาแหละ ไม่ออกมาซะด้วย ไม่ออกมาซะด้วยมาแล้ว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  มาแล้ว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  มาดิก็มาดิมาดิเอาดิยิงมันดิ ไหวอยู่เฮ้ยหนีหนีโรเจอร์มาว่ะ ถอยว่ะถอยว่ะโรเจอร์มาว่ะถอยว่ะ เดี๋ยวขอไปเติมเลือดก่อน เดี๋ยวขึ้นไปช่วยยิงข้างบน นี่ไงถ้าเกิดเราไม่มาช่วยตรงกลางใช่ไหมไอ้จูโร่งนี่มันเกิดแน่นอนนะมันฆ่าไป4แล้วไง เราต้องแบบสกัดดาวรุ่งก่อนไง ถือว่าจูโร่งเขานี่เล่นโหดนะครับโอ้แต่ตอนนี้คือยิงเราไม่ไหวอ่ะ ยิงเราคือ งอมแงมมากนะครับผมตอนนี้คือป้อมแตกแล้วเสียป้อมเป็นหนึ่งครับผม มาดิก็มาดิครับโอ้โหก็มาดิครับ ก็มาดิครับยิงฟรีครับผม โดนเมดครับผมยิงก็ยืนยิงฟรีนะเลสลี่ มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ ไปดิไปดิไปดิเก็บมัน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 ทุกคนเก็บมันทุกคนเก็บมันเก็บมันให้ทุกคน เอามันคาป้อมเลยไง จูโร่งมาผมจูโร่งมาผม จูโร่งจูโร่งหนีดิเพื่อนเพื่อนหนีเพื่อนหนีดิ หนีเพื่อนหนีเพื่อนหนีเพื่อนหนี เราไม่มี skill ด้วยเอ้ยเซเบอร์มาช่วยจัดการมัน มาเอานี่ต่อเอานี่เอานี่ เอาโรเจอร์โรเจอร์ได้ไหม เอามันได้นะมันต้องได้นะนั่นไงนี่ไงเก็บมันครับผมเสร็จครับผม เรียบร้อยไงผมแทงตัวตึงครับเห็นไหมพี่แทงตัวตึงเห็นไหม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวพี่ต้องกลับไปเติมเลือดแล้วเดี๋ยวโดนยิงฟรี
Real man never hides
ยื นตัวคนเดียวนี่โดนยิงฟรีแน่นอนอ่ะ เราต้องยิงเราไม่มาโอ้แต่ตอนนี้คือด้านล่างคือแตกอีกแล้วผมป้อมเรา สงสัยเกมนี้เราจะ มีโอกาสที่จะแพ้เพราะว่าอัดตัดเราก็โอ้โหไป3แล้ว ถ้าเราไม่มาช่วยนี่มันยังไงอ่ะทีมนี้มันคือ ทีมเราไม่โหดไง อาตัดเล่นยังไงให้ตายถึง3เนี่ย มาเราต้องช่วยตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาช่วยอาตัดก่อน มาดิมาดิมาดิ ก็ไม่มาซะด้วยสิ โอ้ไม่มาแล้วเราจะเข้าไปยังไง
March on.
โอ้ทีมน่าสงสารทีม
Sound the horn of victory.
น่าสงสารทีมตัวเองเลยเป็นแบบนี้ โอ้ยก็ไม่มาซะด้วย ไอเราก็เดินช่วย เฮ้ยเข้ามาได้อยู่นะได้อยู่นะ
I do not
อะไรวะ
I lead with honor,
ไม่มีใครเข้าเลย
as I am the vanguard of the Light
อาตัดบินเข้าไปอย่างนี้ก็ตายโง่ๆเลยครับผม มาเอาเลสตี้ออกมาไม่
To protect our homeland is a knight's duty.
โดนครับผม
Banish
มาดิเข้ามาดิเข้ามาดิโดนคิว3ครับคิว2ยกตายไหมไม่ตายครับผมโอ้โห
darkness!
ตอนนี้โดนเก็บเรียบครับจูล่งเข้ามาเสียบไส้แตกหมดทุกคนนะ ไม่ไหวครับไม่ไหวครับทีมเราไม่ไหวเองไงดูอาตาสครับ0-4ครับผม ทำไปได้ โอ้โหแบบนี้ไม่ไหว ปกติอาตาขึ้นเขาจะไม่ตายนะอาตาเล่นนี่เขาไม่ตายนะ
This hammer is the most precious legacy
เขาบินใส่แล้ว
of a great warrior.
ปั้งอะแตกอะแต่นี่ทีมไม่โหดไง หรือว่ายังไม่เกิดก็ลองดูนะผมว่าเราจะ พ่ายแพ้หรือจะชนะ อาตัดนั่นไงเห็นไหมเขาด่าอาตัดไปแล้วรอบหนึ่ง ก็อย่างว่านะทีมไม่โหด
Banish the darkness!
นี่ไงไอเราก็แท้งโหดไงแต่ทีมเราไม่โหดไง เราเข้าไปทีเดียวเพื่อนเราก็ช่วยเก็บได้หมดนะแต่ตอนนี้เราจะยืนระวังให้ไอจูล่งไงเราต้องออกไปป่าก่อนนี่ไงว่าแล้วเชียว ทีมเขาจูล่งสลาดครับผมเราต้องขอชมเลยว่าจูล่งทีมเขามันโอเคเพราะว่ามันรอเก็บทีมเราอยู่ มึงรอนี่ไงมันรอเก็บทีมเราอยู่ตรงเนี้ย โอ้ด้านล่างคือตอนนี้อาตาร์คือ ตายอย่างหมาเลย เดี๋ยวเรารอจูล่งก่อน นี่ไงว่าแล้วเชียวมันต้องมาตรงนี้ เราต้องตามให้ทันเกมนะครับผมเราต้องตามให้ทันเราต้องแก้เกมจูล่งให้ออก
Our faith illuminates every
เพราะว่ารูปเกมนี่คือจูล่งมันจะหลอยป้อมเราไง ใช่ไหมเวลมันก็11เป็นแล้วด้วย โอ้โหทีมเรา โดนเก็บเรียบอ่ะ คืออะไรเนี่ย
Although I'm walking in the frost,
เกินไป เจอทีมแบบนี้ผมก็ยอมว่าผมเจอทีมแบบนี้ เอาอะไรไปชนะดูวิธีการเล่นของทีมก่อน ถ้าเกิดเราเข้าไม่มีใครเข้าด้วยโอ้ไปไปครับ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 จับซับจับสามครับจับสามให้เพื่อนยิงยิงรัวๆครับเพื่อนยิงครับผมเพื่อนยิงเอาดิเอาอะไรวะยิงเรา ยิงเรามันทำอะไรอยู่ โอ้โห ไปครับผมโอ้ดันไม่ออกครับกินนีเวียเข้ามา เห็นไหมครับผมเราตอนนี้คือจังหวะเมื่อกี้คือเรา จับสามให้เพื่อนนะผมแต่ยิงเรายังไม่โหดไงแต่ก็เก็บได้สามเหมือนกันแหละ เห็นไหมครับผมนี่แหละคือจังหวะที่แบบเด็ดๆของไทเกียวก็คือ จังหวะจับนี่เราต้องแม่นครับผม เห็นไหมแต่ตอนนี้กินนีเวียคือมันโหดสัตว์นะ ตอนนี้คือมันยังไม่ตายมันฆ่าไป6แล้วตาย2แต่อาร์ตัสเราคือกากอย่างโหดนะ <laughs> กากอย่างโหดก็มาครับผม ของผมเดี๋ยวขึ้นไปอีกโอ้โหตอนนี้กินนีเวียเก็บเรียบมาผม เราไม่มีนักสู้ไปสู้เขาได้แล้ว อาร์ตัสเรา06อ่ะทำไงได้เล่นแบบนี้ นะเล่นแบบนี้ทำไงได้ กินนีเวียต้องอยู่ป่าเนี่ย เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน มันไปก่อนว่าแล้วเชียวไอ้กินนีเวีย ไอ้กินนีเวียเอาโรเจอร์เอาโรเจอร์เอามันเอามันเอามันดิยิงมันดิเพื่อนยิงมันดิเพื่อนโอ้โหปล่อยมันหนีไปได้ จะจับให้แล้วเชียว แต่ตอนนี้เราต้องระวังจูโร่งไว้ก่อน เราต้องระวังจูโร่งให้มากที่สุดนะ เพราะว่ามันเล่นลูกหลอยไง เพื่อนเราก็ อะไรไม่รู้เพื่อนเราเนี่ย ไม่มีตัวแบบเข้าได้เลย เฮ้ยมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิ มาดิ
Never says die.
โอ้ยเอามันคานี่เลยไหม เก็บไปครับผมเก็บกินเวียไปแล้วผม นี่เราโดนบี้อยู่เลยตอนนี้เราโดนบี้อยู่ skill ไม่มีด้วยเชเบอร์เก็บได้ไหมไม่ได้ครับผม มีเพื่อนมาช่วยไงครับผมเขาอยู่ตั้งมากมายทีมเรามีแค่นิดเดียว ยิงเรามาครับผมตอนนี้ แต่ก็ยังดันเลนได้อยู่แหละ ยังยืนเลนไหวอยู่ครับผม มันอยู่ที่ว่าทีมเรามัน โหดหรือเปล่าไงทีมเรามันไม่โหดไง ถึงเราจะยืนแทงให้แต่ทีมเรามันเข้าไม่ได้หรือว่าทีมเราไม่แรงเนี่ย
I lead with
แทงไปก็ไม่รู้แทงให้ใครไง บางทีก็ท้อนะเวลาแทงแล้วไม่รู้กูแทงให้ใครเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นไรเดี๋ยวไปใหม่
A costly victory
เขาเอาหลอดหรือเปล่าตอนนี้เราต้องขึ้นไปช่วยแล้ว เห็นไอ้เนี่ยใช่ไหมสองตัวเอาหลอดเนี่ย ต้องเข้าแล้วเราต้องเข้าแล้ว มาครับมาเราต้องเอาอันนี้ก่อนโรเจอร์ครับผมตอนนี้คือมาจูโร่ครับจูโร่เราต้องช่วยเพื่อนก่อนเราต้องดันเพื่อนนี่ไงจูโร่เก็บจูโร่ครับผมนี่ไงเรียบร้อยครับผม มันต้องแบบนี้ เจ็บไป3เข้าไหมเข้าไหมโอ้ไอ้นี่ก็มาค้นอุปกรณ์อย่างนั้นแหละไอ้เนี่ย ไปครับผมเราต้องช่วยเพื่อนออกมา เราต้องช่วยเพื่อนออกมามันจะหนีไปไหนกินนิเวียกินนิเวียคืออะไรก่อนคืออะไรก่อนเอากินนิเวียให้หมด เก็บแบบนี้ถึงจะสวยครับผมเฮ้ยเพื่อนเราจะตายแล้วมายืนเงียบ
We are the
เฮ้ยโอเคเก็บมันเก็บมัน ไหวไหมไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปครับผมไปครับผมไปครับผม ไปเฮ้ยนี่ไงเขาตาย เรียบ
Beneath the lining of glory.
เขาตายเรียบเดี๋ยวเราต้องดันเคลียร์เลนก่อนนะเคลียร์เลนก่อน เพราะว่ามีหลอดด้วยไง ถอยก่อนถอยก่อนเคลียร์เลนก่อนครับผม มาโรเจอร์มาดิโรเจอร์เก็บไหมเก็บไหมเก็บไหม เพื่อนเราบอกเก็บไหมเก็บดิไม่เก็บถอยไม่เก็บถอยถอยถอยครับถอยครับเฮ้ยถอยดิเฮ้ย ถอยดิเฮ้ยมันอยู่นี่ไงถอยดิเฮ้ย ถอยหน้าถอยหน้าเชื่อดิเชื่อดิบอกถอยเชื่อดิ เราเห็นเนี่ยเราเห็นในจูโร่งไง ไปครับผมไปครับผมเก็บครับผมได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ครับได้เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกำลองไปแล้วเราต้องหนีก่อน เราต้องหนีออกมาก่อน มาตอนนี้ก่อนวันนี้เฮ้ยเพื่อนเรายกเพื่อนยกตายไหมเฮ้ยเราต้องช่วยเพื่อนแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเอาเราเจอกัน เฮ้ยไม่มีเพื่อนมาช่วยเราเลยว่ะ
All glories to the Empire!
ไป ตรงนี้ โอ้ยจูโร่งมาจูโร่งมาอะไรของมึงจูโร่งอะไรของมึง โอ้ตอนนี้คือ หมดครับผมหมดครับ
Not.
เพื่อนเราอัตตัสคืออะไรฮะ โอ้ตอนนี้เกมเราน่าจะเป็นรองครับผมตอนนี้ เราน่าจะเป็นรองแล้วเขาบุกมา5โอ้โห อาดัสคืออะไรอาดัส ครับผม ไม่น่าจะไหวครับผม ไม่น่าจะไหวแบบนี้จูโร่งดันป้อมครับผมจบครับผมน่าจะจบแล้ว ได้ไหมจบได้ไหม จบไม่ได้ตายฟรีครับผมเพราะว่าเขาไม่มีคลิปไงเก็บครับเซเบอร์เก็บ1ครับผมเก็บ2เก็บ3เก็บ3ไหมเก็บ4โอ้ยเซเบอร์เรียบร้อยครับผม ไม่ได้เราต้องขึ้นไปแล้ว เขาจบไม่ได้เพราะเขาไม่มีคลิป เขาไม่มีคลิปเขาจบไม่ได้ ไปครับไปครับเราต้องดันแล้วเราต้องดันแล้ว เราต้องดันครับผมเอาไหมเอาไหมเคลียร์เลนครับผม ขอเคลียร์เลนก่อนทุกคนต้องเคลียร์เลนก่อนครับทุกคน
Even drive our iron will.
นี่ไงมันก็เกือบจะเสียแล้วผมเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบแล้ว
Together we are the Light's Order.
เราต้องมาช่วยไอ้นี่ก่อน
We fight to the end.
เพราะว่าเขาเป็นเป้าหมายไง เขาหมายหัวมันไว้อยู่ช้างเนี่ย ต้องเคลียร์เลนครับผม
Clear up lanes.
มาครับผมดูว่าเราจะจบได้หรือเปล่านะใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดติดตามพี่ไว้ด้วยนะครับผม นี่ของที่เราออกก็ได้มา5ชิ้นแล้วครับผมเนี่ยเห็นไหม มาผมช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ ระวังไอ้จูล่งนะครับทุกคนเพื่อนเรานี่แบบ ไม่กังวลจูล่งเลยว่ะ มันอยู่ตรงนี้ไอ้จูล่ง มันอยู่ตรงนี้แหละมันอยู่ตรงนี้แหละ มาครับมาครับมาครับ ถอยไหมทุกคนถอยไหม ถอยไหมทุกคน เพื่อนเราไม่ถอยเลยว่ะ ผมให้เพื่อนเลยเอาดิครับเพื่อนเอาดิครับเก็บดิครับเพื่อนเพื่อนรออะไรเพื่อนรออะไรเก็บดิครับเพื่อน เพื่อนรออะไรเพื่อนรออะไรเก็บดิครับเพื่อนเก็บดิครับเพื่อนอะไรวะเพื่อนเราไม่มีใครเข้าเก็บได้เลยอ่ะ ไอ้จูล่งจูล่งว่ะจูล่งว่ะจูล่งว่ะ เก็บจูล่งไป มาผมดันครับทีนี้เราได้หลอดด้วยไงดันจบได้ไหม เราน่าจะพลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้ครับผมตอนนี้ เราน่าจะพลิกเกมกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้ มาครับผม เรายืนดันอยู่ตรงนี้แหละมันออกมาให้มันออกมา ให้มันออกมาให้มันออกมา มาครับผมเรายืนดันอยู่ตรงนี้ ไปครับผม เข้าดิเพื่อนเพื่อนเข้าดิเพื่อน เพื่อนเข้าดิเพื่อน เอาป้อมมาก่อนเอาป้อมมาก่อน มาครับผมนี่ไงเสร็จป้อมอะไรป้อมมาดิโรเจอร์มาดิโรเจอร์ โรเจอร์เอาเหรอเอาเหรอจาน เราต้องมาช่วยเพื่อนด้านบน โห ไหวไหมเราไหวไหมเราเพื่อนเราไม่แรงด้วยไง ไม่ถอยเหรอเพื่อนเพื่อนถอยเหรอเพื่อน เพื่อนถอยดิเพื่อนโหตอนนี้ขอ3ได้ไหมโอ้เพื่อนเราไม่เอาอ่ะ อยากเอาอาจารย์ เอาอาจารย์มา ดันออกไปก่อนโอ้ถอยเอาเพื่อนไม่ไหวว่ะ มันตัวหนาทั้งนั้นเลยอ่ะตัดเราไม่อยู่เราไม่มีนักสู้เข้าไง นักฆ่าเราก็เซเบอร์ซะด้วย เซเบอร์ก็พอได้แต่จูล่งตอนนี้คือมาหลอยป้อมเราแล้วไง จูล่งมันมาหลอยป้อมแล้วครับทุกคน มาครับผมมาครับ ได้ไหมจะได้ไหมครับ ไหวหรือเปล่า โอ้จังหวะนี้ตัดเข้าไปโอ้เก็บเลสลี่ไปครับผมหนึ่งโอ้นี่เพื่อนเราดันช่วยครับผม ไหวไหมไม่ได้ครับไม่ได้ครับ เก็บหนึ่งครับผมแรกครับผม1-1เซเบอร์ยกดิ โอเคสวยครับจังหวะนี้ มา4-4-3บุกครับผม แต่ต้องระวังกินเวียนะ ไปครับผม
Our faith illuminates every darkness.
พอดันได้อาวุธชิ้นสุดท้ายเราได้แล้วนะ มาเราได้โล่อมตะมา แต่ต้อง ระวังจูโร่เหมือนเดิม
This hammer is the most precious legacy
มันอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะ
of a great warrior.
เราต้องกันไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวมันมาเอา เดี๋ยวมันมาเก็บสั่งเราแพ้พ่ายได้นะครับผม พอจูโร่ มันอยู่ด้านล่าง
A true hero has come to help.
จูโร่มันอยู่ด้านล่างให้2ตัวไปเก็บเซเบอร์เก็บได้ไหมเซเบอร์ยกเรียบร้อยครับผมไม่น่าจะพลาดนะผมตรงจังหวะนี้ มาครับผมทีนี้ก็รอ
Although I'm walking in the frost,
เราต้องรอเราต้องพร้อมที่จะปกป้อง
the warmth of my heart will not dissipate.
เพื่อน มาครับผม เดี๋ยวพาเซเบอร์ไปยกเฮ้ยเพื่อนเราเข้าอ่ะเฮ้ยเพื่อนเราเข้าอ่ะจาน เพื่อนเราเข้าอ่ะไปดิไปดิจานไปดิครับ ไปดิครับมาดิเอาดิเอาดิเอาอาจารย์เอาอาจารย์ มาดิมาดิ มาดิ
I stand
เออ
the Empire.
เฮ้ยกินเบียร์มามาดิมาดิมาดิยิงฟรียิงฟรีไปครับจานไปครับไหวไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้กินเบียร์ไหมไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับจังหวะนี้ วาร์ปเข้าไปไม่ได้ครับผมเราต้องไปช่วยเซเบอร์
We fight to the end.
ตีหลอดไหมไม่ดันเลยครับผม ดันครับผมไม่ต้องโอ้จูลงมาจูลงมาเสียบเราเข้าไปเราดันออกมาครับผมให้เพื่อนเราเก็บตัวให้เก็บครับ ได้ไหมไหวไหมไหวไหมเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดวะเฮ้ยเพื่อนเราไปไหนหมดวะสั่งตอนนี้คือถอยอ่ะ สั่งถอยอ่ะมาเอาไอ้นี่เอาโรเต้โรเต้มาจับให้จับให้เพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิเอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อนเพื่อนอีกนี้มาดิเพื่อน เพื่อนอีกมันเราเอาให้เพื่อนอีกรอบมาเพื่อนรอบเซเบอร์ไม่มาช่วยเพื่อนโอ้เก็บทีเซเบอร์ รออะไรเก็บดีครับเก็บดีครับยกเลสลี่เรียบร้อยครับผมได้ครับผมได้3ครับผมเหลืออาไคหนีไปได้ครับ อาไคหนีไปได้รอเราขึ้นมาครับผมตอนจังหวะนี้น่าจะดันจบได้2-3ดันจบได้ไหมดูครับผมรอดูเพื่อนเรา ผมตอนนี้คือกินเวียโดดเข้าใส่อาร์ตัสครับผมอาไคมาช่วยต้องดันป้อมยิงป้อมครับผมเอ้ยเรียบร้อยครับผมจบได้ครับผมเห็นไหมครับผมเกมนี้คือดันจบจนชนะได้ครับผม ก็เกือบนะครับผม นี่ไงจังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สวยมากเลยนะครับผม ก็จบไปครับผมตอนนี้ก็คือเนี่ยผมขึ้นเป็น5ดาวครับผม ของที่ออกก็น่าจะได้ครบครับผมตอนนี้คือเราก็ได้มา นี่ครับผมของที่ออกก็ครบครับผมถือว่าจังหวะสวยงามครับผมใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ได้นะครับผมเดี๋ยวรอดูคลิปต่อๆไปนะครับผม